เออลบลบลบ
ครับก็เรามาดู สวนของลุงนะครับ ซึ่งเปลี่ยนที่นา ให้เป็นสวน เป็นงานงานใหญ่ครับ งานช้าง คอยดูว่าจะประสบความสำเร็จไหม สายยางท่อเล็กมากครับ มันจะมีแรงดันส่งมาถึงไหมนี่ โอ้นี่ดินก็เป็นดินที่เราสั่งมา มีความชื้นอยู่ครับ อืม เนี่ยฮะ ปลูกต้นกล้วยไว้ ท่อเล็กนิดเดียวเอง ต้องเพิ่มท่อไหม
เออเอาดิน เอาตอนแรกกองอยู่นู่นตักตักขึ้นมา
อ่าฮะ
ตักดินขึ้นมา
อ๋อ เขาเทไว้ตรงนั้นแหละ ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ตักขึ้นมาเป็น
เออมาใส่
โอ้ยโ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 ย
มาใส่ร่อง
อ่าฮะ
ใส่เลย
นี่บังแดดเนี่ยใบเริ่มร่วงแล้วนะ ใบเริ่มร่วงเพราะว่าแดดแดดแรงรากไม่สามารถดูด ดูดน้ำได้ไว แต่ต้นนี้ไม่ร่วง ต้นนี้ใบไม่ร่วง
ครับ
อืม มีแววมีแววการ ทำเกษตรก็ต้องลงทุนอย่างนี้แหละนะลุงนะ
ครับ
เพราะว่า สภาพพื้นดิน
พอดินบ้านเรามันไม่ทำอย่างนี้ไม่มีโอกาส
มัน ครับ เดี๋ยวต้นกล้วยก็โต เมื่อไหร่มันจะโตต้นกล้วยลุง
ครับ คอยอาศัยพวกนี้แหละ
อืม อ่ะลุงดูต่อดูต่อ มาครับ มาดูตรงนี้ครับ
ครับ
แต่ว่าฝนมาพอดีก็คงดีขึ้นนะครับ ผมว่า โอ้ตอนนี้ก็โอเค แตกยอดใหญ่เลย แตกยอดแล้วลุง
ครับแตกยอดแล้ว
สุดยอด มีทั้งหมดกี่ต้นครับเนี่ย กี่ต้นครับลุง
สิบ
สิบ
ครับทุเรียนสิบ
อืม
พวกนั้นเป็นเงาะ เงาะมังคุด
อ๋อ มีเงาะมาปลูกด้วย เงาะ
ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าสิบต้นทุเรียนสิบต้น
โอ้อันนี้ดินยังเหลืออยู่เนี่ย
ดินเหลือ
สุดยอดครับ ชีวิตก็มีอะไรท้าทาย
ตอนนี้เราทำนาได้
ดินนี้สั่งมาจากบ้านไหนนะ
บ้านปลื้ม บ้านปลื้มอำเภอประคำ
ฮะ อำเภอประคำเหรอ
ครับ เรียนจากบ้านปลื้ม
ครับ
บ้านปลื้มพัฒนาอำเภอประคำ
ครับ แต่ดูเขาปลูกแล้วเขาดูดูคนปลูกเขามีความรู้นะลุงนะ
ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด เออสแลนก็ช่วยบังแดดได้ โอ้ โอเคครับ โอ้ต้นนี้ ทรงสวย ทรงสวย ต้นละสี่ร้อยสิบต้นก็สี่พัน โอ้นี่ก็สวยลุง
ไม่รู้ท่านได้ตัดรากมาแค่นี้แหละ
โอ้ตัดตัดตัด เห็นแกบอกว่าแกตัด
โอ้นี่ลอยลอยดีผมเลย
ใช่ใช่ตัดรากขด ปลูกได้กี่วันแล้วน่าเนี่ย
ปลูก ของลุงปลูกวันอาทิตย์ ลุงปลูกวันอาทิตย์
ครับ
พัฒนาปลูกน่าจะปลูกวันจันทร์
อ๋อครับ
หลังวันหนึ่งอะ
ครับ
จำได้ว่าป้ายาวแกบอกว่าปลูกวันอาทิตย์มันจะเป็นลูกดก
อ๋อ
<laughs> จะถึงแค่
โอเค เดี๋ยวอีกสักเดือนหนึ่งเรามาดูอีกทีนะครับ
ครับ ใช่
แต่ต้นนั้นเห็น
คือมันจะเปลี่ยน
เพิ่งลงใหม่ๆมันต้องปรับปรุง
มันจะเปลี่ยนแปลงให้เห็นเลย
มันต้องปรับตัวหน่อยนะ
ปรับตัวแล้วครับ
เพราะว่ามันอยู่ในถุงมานาน แต่ระบบน้ำเนี่ยผมว่าสายยางมันเล็กไปหน่อยนะ
แต่ว่าระบบน้ำหยดก็ใช้ได้แล้วมัน
ครับ
ไม่
เอาเขาใช้น้ำหยดเหรอ
ไม่น้ำสปริงเกอร์สปริงเกอร์หมุนแบบของท่านนั่นแหละ
อ๋อครับ ครับครับอ๋อ
แต่ก็อาศัยเปิดนานๆเอา
ครับ
ถ้า